ก่อนจะไปชมนะครับ ผมก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ครบ สิบ ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง PC Channel กันด้วยนะครับผม กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ ช่อง PC Channel นะครับ ช่องที่จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมา รีวิวเงินปันผลนะครับผมจากหุ้นหุ้นหนึ่งนะครับ ก็คือหุ้น LH นะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะได้จดหมายมานะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นะครับผม แล้วก็ในจดหมายนะครับก็จะมีจำนวนนะครับเงินปันผลนะครับที่เราจะได้จาก หุ้นแต่ละหุ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูนะครับผมว่า หุ้น LH ของผมจะปันผลได้เท่าไหร่นะครับ ในจดหมายนะครับผมก็จะ แสดงนะครับจำนวน อัตราปันผลนะครับของหุ้น LH นะครับ แล้วก็ จำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินปันผลนะครับที่ได้จากหุ้นนะครับผมในหุ้น LH ของผมนะครับ ก่อนขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับ หุ้นของผมจะมีจำนวน สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง หุ้นนะครับ แล้วก็ อัตราปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้เงินจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับผมสำหรับการ ปันผลในรอบนี้นะครับ แล้วก็จะหักค่าภาษีไป สี่สิบเจ็ดบาทแปดสิบสี่ สตางค์นะครับ จะเหลือนะครับตามจริง ที่จ่ายจริงนะครับก็คือ สี่ร้อยสามสิบ บาทจุดห้าสิบหก สตางค์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ จะได้ ปันผลนะครับ ในเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับ แล้วเงินปันผลที่เราได้ก็จะโอนเข้าบัญชีของเราโดยตรงนะครับ ในภายในวันที่เขากำหนด วันไว้นะครับ ว่าเขาจะ จะจ่ายเงินปันผลเราวันไหนนะครับผม ก็ ผมจะมา อธิบาย การปันผลหุ้นให้เพื่อนๆเข้าใจคร่าวๆนะครับ ก็คือ หุ้นแต่ละหุ้นที่ปันผลนะครับ บางหุ้นเขาก็จะจ่ายปันผลปีละสองครั้งนะครับ หรือว่าปีละหนึ่งครั้งนะครับผม ซึ่งแต่ละบริษัทก็จะจ่ายปันผลแตกต่างกันไปนะครับ บางบริษัทก็จะจ่ายปันผลเป็นจำนวนเงินปันผลมานะครับ แล้วก็บางบริษัทก็จะจ่าย เงินปันผลเป็นหุ้นนะครับ เป็นจำนวนหุ้นให้เรานะครับผม ส่วน LH ที่ผมถืออยู่นะครับ เขาก็จะจ่ายเงินปันผล เป็นจำนวนเงินมาให้นะครับผม เป็นจำนวน ที่เขากำหนดไว้ให้เลยนะครับ ส่วนเงินที่ได้นะครับ ผมก็จะเอาไป กลับไปซื้อหุ้นเหมือนเดิมนะครับ หุ้นที่ปันผลมาผมก็จะ เอาไปซื้อหุ้นกลับไปเพื่อเป็นจำนวนทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ ให้ใกล้เป้าหมายที่ผมกำหนดไว้นะครับ ก็คือ หนึ่งล้านบาทนะครับ ถ้าผมได้ จำนวนเงินปันผลมาเท่าไหร่ ผมก็จะเอากลับไปซื้อหุ้น เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาจะไม่เอาออกมาใช้นะครับผม เพื่อจะได้ทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็มูลค่าในพอร์ตของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไป ซื้อหุ้นนะครับ จากเงินปันผลที่เราได้เนี่ยนะครับ แล้วก็จะกลับไปซื้อหุ้นเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปซื้อหุ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม
อันดับแรกนะครับ เราก็มาทำการเติมเงินเข้าพอร์ตก่อนนะครับผม ซึ่งเงินปันผลที่เราได้นะครับ ก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารของเราที่ทำการ ลงทะเบียนไว้นะครับผม เนี่ยนะครับก็คือเงินที่เขาโอนมา ตามเวลาที่เขากำหนดไว้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เติมเงินนะครับเข้าพอร์ตของเรานะครับ โดยเงินที่เราได้จากการปันผลนะครับผม ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เติมเงินนะครับเข้าพอร์ต นี่นะครับ แล้วก็กดยืนยันแล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็รอสักครู่นะครับผมทางโบรกเกอร์นะครับก็จะ นำเงินที่เราโอนเข้าไป เข้าไปในพอร์ตหุ้นของเรานะครับ อ่าเมื่อเรา เติมเงินเข้าพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ เปิดหน้าสตรีมมิ่งขึ้นมานะครับ เพื่อทำการซื้อหุ้นนะครับที่เรา จะทำการซื้อหุ้นที่เราต้องการเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ หุ้น LH ของผมก็อยู่อยู่ที่จำนวน สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม หุ้นนะครับ ผมจะเอาเงินทั้งหมดที่ได้ปันผลมาเข้าไปซื้อหุ้นตัวเดิมนะครับ ก็คือ LH นะครับ ที่มีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ผมก็จะทำการซื้อหุ้นนะครับ มันจะได้จำนวนประมาณ หกสิบ หุ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ไหม ในจำนวนที่ จำนวนเงิน เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์นะครับ ไม่ได้นะครับ เราเปลี่ยนเป็น ห้าสิบเก้า หุ้นนะครับผม แล้วก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหุ้น LH นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้ หุ้นทำการแมทเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการ ซื้อหุ้นจากเงินปันผลที่เราได้เรียบร้อยนะครับผม อ่า หุ้นผมก็แมทเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในเงิน เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์นะครับผม คือราคาหุ้นที่เราซื้อไว้นะครับ หุ้นของผมนะครับก็จะเพิ่มเป็น สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง หุ้นนะครับ ของตัว LH นะครับผม ตอนนี้เซ็ต หุ้นทั้งของผมติดลบทั้งหมดนะครับ ในพอร์ตก็คือประมาณ หนึ่งจุดสี่ จุดกว่าๆนะครับผม ก็หุ้นมันลงมาเยอะนะครับ ก็ทำใจครับ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอหุ้นขึ้นน่าจะได้ กำไรเพิ่มขึ้นนะครับผม ตอนนี้เงินทั้งหมดของผมก็จะอยู่อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเงินปันผลหุ้นนะครับ ที่ผมได้มา ในการเข้าซื้อหุ้นนะครับผม อันนี้เป็นหุ้นตัวเดียวนะครับ ที่อยู่ในพอร์ตของผมนะครับ ก็คือหุ้น LH นะครับ LH จะจ่ายปันผลปีหนึ่งสองครั้งนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับผม เฉลี่ยนะครับ LH ก็จะจ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่ผม ซื้อไว้นะครับผม ถ้าผมมีประมาณ หมื่นแปด ก็จะได้ประมาณ พันแปด บาท พันแปดร้อย บาทนะครับผม ตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ ครั้งที่สอง ของหุ้น LH ก็จะจ่ายให้ผม สี่ร้อย กว่าบาทนะครับผม ตัวปันผลงวดที่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ เพราะว่ามันก่อนที่ผมจะเริ่มทำคลิปนะครับ เขาที่ที่เขาจ่ายปันผลมาให้นะครับผม เดี๋ยว หุ้นต่อไปที่จะออกปันผลนะครับ ก็คือหุ้นโฮมโปรนะครับ ที่ผมเก็บไว้นะ แล้วก็ ถ้ามันออกตอนไหนนะครับ ออกปันผลตอนไหนผมก็จะกลับมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าหุ้นโฮมโปรเนี่ยจะจ่ายปันผลให้ผมเท่าไหร่นะ แล้วก็ จะได้จำนวนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม โดยรวมนะครับ หุ้น ของผมนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ จะจ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณปีละ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่ผมกำหนดไว้นะ ผมกำหนดไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้า รวมหุ้น รวมปันผลแล้วก็รวม การเติบโตของหุ้น ผมขอแค่ประมาณ ปีละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะได้ ครบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมกำหนดไว้แล้วนะครับผม ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ถ้าที่ผมตั้งเป้าเอาไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผม ก็น่าจะได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หุ้นตกลงมานะครับ ถ้าเมื่อไหร่เศรษฐกิจดีหรือว่าหุ้นฟื้นขึ้นไปก็น่าจะ ให้ผล กำไรผมและก็เติบโตขึ้น นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ขอจบ การรีวิวการปันผลหุ้นนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวตัวไหน ปันผลออกมาเรื่อยๆผมก็จะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังและก็ได้ดูกันนะครับผม ว่าแต่ละหุ้นเนี่ยเขาปันผลกันยังไงแล้วก็เขาจ่ายกันยังไงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ ขอฝาก เพื่อนๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง PC Channel ได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ขอบคุณครับ